สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวงัวสุขุทุกคนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกันคือเก่านะครับกับช่อง บ่าวแบงค์ลูกอีสานบ้านเฮา มื้อนี้ก็จะมาอัปเดตเด็กชายมาร์ทครับลูกชายอั่น เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สิบเก้าครับ อายุสิบเก้าวันครับผม ก็โครงสร้างก็ถือว่าโอเคครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง จะสีเข้มครับอีกตัวหนึ่งตรงข้างกันจะเป็นลูก เค เอฟ เจ็ดสอง ครับ น้องแจนอายุปัจจุสองเดือนแล้วครับเพราะว่าเกิดประมาณปลายเดือนมกรา ส่วนเด็กชายมาร์ทก็เกิดวันที่ แปดเนาะครับแปดมีนาก็ได้เกือบเกือบสิบเก้าแล้วครับสิบแปดสิบเก้ามื้อแล้วครับ นี่ก็แข็งแรงแล้วล่ะครับ ก็ออกมาปล่อยกับ ฝูงได้แล้วครับ ผมก็ถือว่า อาจจะผิดหวังเล็กๆครับผิดหวังน้อยหนึ่งเพราะว่ามันเราอยากได้ตัวแม่เนาะ เพราะว่า จากโครงสร้างจากเนื้อหนังที่ เค เอฟ สามหนึ่ง เพิ่นจ่ายมาครับถือว่าดีมากเลยครับ แต่บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวในท้องถัดไปเราก็จะผสม ตัวเก่าเนี่ยครับ เค เอฟ สามหนึ่ง รู้สึกว่ามันแมตช์กับ แม่บอกของเรา เราก็จะคอยอัป คอยเอ่อผสมอีกท้องหนึ่งเบิ่งครับว่าลูกต่อไปเพิ่นจะจ่ายให้ตัวแม่บ่เพราะว่าลูกแรกเพิ่นเป็นตัวแม่นะครับตัวนี้ แล้วว่าลูกสองเพิ่นจ่ายตัวผู้ก็ คอยมาเบิ่งคอยมาอัปเดตครับ นี่แหละครับก็พามาอัปเดตเด็กชายมาร์ทครับถือว่าแข็งแรงแล้วครับ เบิ่งครับหน้ายุ่ยๆคือพ่อเลยครับ แข้งขาใหญ่ครับเนื้อหนังดีครับ ก็อนาคตเป็นพ่อพันธุ์ครับแต่เราก็ต้อง ว่ากันอีกทีหนึ่งครับในอีกจักสองสามเดือนหน้าครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้เบิ่งครับถึงพัฒนาการของลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง กับแม่บอกบ้านๆของเรา จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปด้วยเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ แลงๆแล้วก็ขอกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ